การเป็นเอเจนต์อิสระในวันที่ไม่ต้องออกไปพบลูกค้าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตื่นมาก็คือจะต้องมาเช็คโทรศัพท์ก่อนเลยนะคะ มาไล่ตอบข้อความลูกค้าที่ทักกันเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็ค เพจเราแล้วก็ช่องทางที่เราได้ทำการโฆษณาของเราเอาไว้นะคะ ก็มาเช็คว่า ad เป็นยังไงเดินดีไหมมี คนทักมาตรงกลุ่มเป้าหมายไหมนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสิจะ ทำงานด้านอสังหาเนี่ย ด้วย ช่องทางออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน พอเราเช็คเสร็จแล้วก็มาดูค่ะว่า list วันนี้เราจะต้องทำอะไรต่อ แล้วก็มีเอกสารที่จะต้องปริ้นเข้ามากระทันหันนะคะ ก็ มีในส่วนของเอกสารด้วยเนาะเราก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกสัญญงสัญญาแล้วก็เอกสาร ต่างๆในการยื่นสินเชื่อนั่นแหละค่ะ ก็เตรียมให้พร้อมเพื่อที่ไปพบลูกค้าแล้วเราจะได้ไม่ตกหล่นนะคะ หลังจากนั้นทำงานมาทั้งวันแล้วก็ขอพักสายตาบ้างนะคะ ไปนั่งอ่านหนังสือเพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเอง